สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้มาพบกับออมนำโชคอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางตัวเลขอีกค่ะ ตำลาวอู๋นำไชยค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิบ่แดดค่ะ มื้อวานก็บ่แดด มื้อวานก็ได้ไปเที่ยวกับแม่นำเชียร์กับพ่อเก่ามาเชียร์ อู๋นำไชยก็ไปเนาะค่ะ มื้อวาน พ่อใหญ่กับยายก็ไปพร้อมค่ะ มื้อวานนี้ พากันไปเที่ยวภูทอกเนาะค่ะ มื้อวาน นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็สิอยู่เฮือน ถ่ายคลิปอยู่เฮือนค่ะ ฟ้าก็สีครึ้มๆ แหน่ค่ะมื้อนี้ มื้อวานก็ครึ้มอยู่ค่ะ บ่มีแดด บ่มีแดดเลยค่ะ คือจั่งฝนสิตกคือมื้อนี้ แต่ว่ามื้อคืนฝนก็ตกอยู่ค่ะ เลาะๆ ค่ำๆ เลาะๆ ดึกๆ ก็ตกค่ะ ตกฮอดยามเช้าก็ตกค่ะ มื้อคืนนี้ นี่ค่ะ มื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่ข้างเฮือนคือเก่าค่ะ เพราะว่าบ่ได้ไปไสค่ะ นี่ค่ะ ก่อนสิไปฟังตัวเลข เราก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้แม่ๆ เบิ่งเนาะค่ะ ให้มันครบนาทีพอเนาะค่ะ ก่อนสิไปฟังตัวเลข ตำลาวอู๋นำไชยค่ะ ต่อไปก็สิไปฟังตัวเลขนำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวอู๋นำไชย 11 กรกฎาคม 68 ค่ะ นี่ค่ะ เด่นบนล่าง 7 8 0 1 สองตัวบนล่าง 70 71 80 81 ค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันชัดบ่ค่ะ ตำลาวอู๋นำไชยค่ะ 11 กรกฎาคม 68 ค่ะ 11 กรกฎาคม 68 ค่ะ เด่นบนล่าง 7 8 0 1 ค่ะ สองตัวบนล่าง 70 71 08 81 ค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันชัดบ่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวอู๋นำไชยค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ งวดนี้บ่ถืก งวดหน้าก็ถืกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวสูตรอู๋นำไชยค่ะ นั่งเฮ็ด พากันเฮ็ดมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ ลงด่วนๆ ค่ะ 11 กรกฎาคม 68 ค่ะ เด่นบนล่าง 7 8 0 1 สองตัวบนล่าง 70 71 80 81 ค่ะ นี่ค่ะ โตใหญ่ชัดดีบ่ค่ะ เสียงก็สิมีเสียงอันเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนอยู่ข้างๆ เฮือนเนาะค่ะ ก็สิเข้าในอันคลิปแหน่เนาะค่ะ เสียงเขาเจ้ากำลังก่อสร้างค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวอู๋นำไชย 11 กรกฎาคม 68 ค่ะ เด่นบนล่าง 7 8 0 1 บอกอีกเทื่อเด้อค่ะ เด่นบนล่าง 7 8 0 1 สองตัวบนล่าง 70 71 80 81 ค่ะ งวดเมื่อกี้แม่ๆ พากันถืกบ่ค่ะ คันบ่ถืกงวดนี้สู้กันใหม่ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ได้ตามกันต่อก็ตามกันไปค่ะ เพราะว่านี่ก็คือแนวทางเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ตำลาวอู๋นำไชย ย้ำอีกครั้งเด้อค่ะ 11 กรกฎาคม 68 เนาะค่ะ เด่นบนล่าง 7 8 0 1 สองตัวบนล่าง 70 71 80 81 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็สิท้ายคลิปเนาะค่ะ ท้ายคลิปก็สิขอบคุณแม่ๆ FC เด้อค่ะ กับพ่อๆ FC ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจพร้อมค่ะ แต่ละคอมเมนต์ก็อ่านเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ก็สิพัฒนาผลงานเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดทุกช่องล่ะค่ะ บ่ว่าสิเป็นช่องไผ แต่ว่าช่องออมนำโชคก็สิมีเข้าแหน่บ่เข้าแหน่ ก็มันก็เป็นแนวทางตัวเลขค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ อู๋นำไชยเคยบอกไว้ นี่ค่ะ ตำลาวอู๋นำไชย 11 กรกฎาคม 68 ค่ะ รอลุ้นนำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอานี่ค่ะ ท้ายคลิปน้องออมก็สิพาเปลี่ยนบรรยากาศจากข้างเฮือนมาหลังบ้านค่ะ หลังบ้านก็สิเป็นวัดเลยเด้อค่ะ ก็สิได้ยินเสียงเฮ็ดเฮือนคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเฮือนใกล้กันเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศวัด ฝนก็ตก หัวก็เซาคือกันค่ะ เพราะว่ามื้อคืนก็ตกค่ะ ตกรินๆ มื้อเช้านี่ก็ตกคือจั่งสิบ่เซาตกค่ะ แต่ก็เซาแล้วค่ะ บ่มีแดดค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีแดด มื้อวานน้องออมไปเที่ยวก็บ่มีแดดค่ะ นี่ค่ะ ท้ายคลิปก็สิให้เบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นวันหยุดของเด็กน้อยพร้อมค่ะ จักหน่อยเด็กน้อยก็สิมาเล่นอยู่วัดเนาะค่ะ อู๋นำไชยก็มาเตะบอลอยู่เดิ่นนี่ล่ะค่ะ เดิ่นวัดกว้างค่ะ มีหม่องให้เล่น วันหยุดเนาะค่ะ วันหยุดแม่ๆ ได้ไปทำบุญวัดใดกันบ่ค่ะ หรือว่าอยู่เฮือนเนาะค่ะ บ่ได้ไปไส มื้อวานน้องออมก็ได้ไปทำบุญพร้อมค่ะ กับแม่นำเชียร์กับพ่อเก่ามาเชียร์ ไปเบิดครอบครัวเลยค่ะ อู๋นำไชยก็ไป ยายกับพ่อใหญ่ก็ไปนำค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหลังจากไปเที่ยวเมื่อวานเนาะค่ะ ก็สิอยู่เฮือนล่ะค่ะ บ่ได้ไปไส เพราะว่าเทิงฝนก็ตกดีเนาะ นี่ค่ะ บ่ได้ไปไส เฮาก็สิอยู่เฮือนคือเก่า นี่ค่ะ น้องออมบ่ได้ย่างลงไปเนาะค่ะ อู๋นำไชย บ่มีอู๋นำไชยเนาะค่ะ อู๋นำไชยก็ไปอัดคลิป ไปตัดคลิปคือกันค่ะ อู๋นำไชยก็สิลงคลิปคือกัน น้องออมก็ถ่ายอยู่เฮือน ให้อู๋นำไชยไปถ่ายคลิป เทิงหนทางมันมื่นเลยบ่ได้ไปนำเนาะค่ะ ไปถ่ายคลิป ก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ลงด่วนๆ เลยค่ะ ตำลาวเลขอู๋นำไชยเฮ็ดสูตรค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ตามกันใหม่ ตามกันต่อค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน <laughs> คือคำอู๋นำไชยพาเว้าตลอดค่ะ นี่ค่ะ ย้ายหม่องมานั่งเตียงอีกแล้วค่ะ บรรยากาศข้างเฮือนคือเก่าค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงหมากลำไยเนาะค่ะ มีผู้ใด แม่ๆ ผู้ใดมีต้นบักลำไยดกบ่ค่ะ ดกคืออยู่บ้านบ่ค่ะ บักลำไยดกดกค่ะ เห็นต้นอยู่ไสมีแต่หมากมันค่ะ ปีนี้ดกแฮงค่ะ เทิงบักม่วง หมากลำไยก็ดกเนาะค่ะ หมากไม้ที่ปลูกได้ตามบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ คันปลูกบักทุเรียนก็สินานได้กินแหน่ จั่งสิเกิดให้มันใหญ่จักบ่ใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ๆ FC พ่อๆ FC ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เด้อค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดตามกันต่อค่ะ อย่าไปยอมค่ะ คันยอมคือ มันก็บ่ต่องวดเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดไปตลอด เลขลาวก็ออกกันดู๋พร้อมค่ะ แม่นบ่ค่ะ นี่ค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ งวดวันที่ 11 กรกฎาคม 68 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ